นี่เราก็เริ่มมีครอบครัวก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว เราก็เลยต้องการนำเทคโนโลยีมาเพิ่มยอดขาย จะทำให้ร้านดูมีมาตรฐานมากขึ้นนะครับ
การจดทุกอย่างมันจะเยอะมาก ซึ่งบางทีเราอาจจะหารายละเอียดทุกอย่างไม่เจอ โดยเฉพาะการวางบิลกับลูกค้า บางทีมันอาจจะไม่ตรงบ้าง บางทีอาจจะลืมจดบ้าง เพราะว่ามันอาจจะเกิดจาก human error บ้างอะครับ
จริงๆต้องบอกว่าเวลาในการที่เราอยากรู้ยอดขายรายวันน่ะบางทีผ่านไปแล้วครึ่งวันเรากลับไม่รู้ว่าตอนนี้สินค้าอะไรที่ขายดีแล้วก็จะทำให้เวลาเราอยากรู้รายงานทั้งเดือนมันก็ทำงานไม่ได้อะค่ะ
จำราคาสินค้าไม่ได้แล้วก็คิดเงินผิดๆถูกๆอะค่ะ
ตอนหลังพอเราได้ได้รู้จักกับแอปอาหาร ซึ่งเขามีการ co กับทางรัฐบาลนะครับว่ามีการสนับสนุน ซึ่งเราก็สนใจแล้วการที่จะใช้แอปสำหรับทำ พี โอ เอส ของร้านอาหารทำให้เราได้ระบบ พี โอ เอส หน้าร้านอันใหม่มา
เราเห็นว่าน่าสนใจค่ะก็เลยทดลองเลือกเข้ามาใช้ในร้าน
เป็นระบบมาตรฐานน่าเชื่อถือมีใบเสร็จรับเงินด้วย
มีใบเสร็จรับเงิน
ผมมองว่าอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยมีการใช้แอปพลิเคชันกันหมดแล้ว แล้วเราคิดว่าลองเปิดใจแล้วลองใช้ดูครับ
พอเวลาปิดรอบสิ้นวันเนี่ยยอดก็จะเด้งไปที่มือถือ เราก็สามารถเช็คได้เลยว่ายอดวันนี้ยอดขายเราได้เท่าไหร่
ซึ่งมันง่ายในการที่ทำงานของน้องๆหน้าร้านนะคะเขาก็จะสามารถที่จะใช้งานได้อย่างถูกต้องแม่นยำ
ความน่าเชื่อถือที่มีต่อลูกค้า เราพิมพ์บิลออกมาให้ลูกค้าดูก่อนได้ว่าเเรามีสั่งอะไรไปแล้วบ้าง สั่งอะไรไปถูกต้องไหมจำนวนเงินถูกต้องไหมถ้าเรามีโปรโมชั่นลดราคาถูกต้องไหมอย่างนี้นะครับลูกค้าก็จะรู้สึกสบายใจกับระบบที่เราใช้นี้นะ
ผมสามารถสรุปยอดอะไรได้รวดเร็วกว่าแต่ก่อนมากครับที่ใช้เวลาทำบัญชีอาจจะใช้ประมาณ สิบห้า วัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมแค่แบบกดดูในระบบวันเดียวคือผมได้ยอดมาทั้งหมดแล้ว ซึ่งมันก็สะดวกตรงนี้ดีครับ
เราสามารถวิเคราะห์ยอดขายได้ทันทีในระหว่างวันหรือระหว่างวีคนะคะเนื่องจากว่าเราจะรู้ว่าสินค้าไหนที่เราขายดีเราก็สามารถที่จะเติมของได้แต่หากสินค้าไหนที่ขายไม่ดีเราอาจจะมาทำโปรโมชั่นหรือทำสต็อกได้
อย่างแรกเราต้องไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆ เราต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันครับ เพราะว่ายุคนี้มันเร็วมาก
การใช้เทคโนโลยีการใช้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเป็นช่องทางหลักไปแล้ว เป็นความจำเป็นมากแล้วก็อยากชวนทุกคนว่าใช้เถอะครับพอเราใช้แล้วเราจะรู้สึกว่าโลกมันง่ายขึ้นเยอะมันไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยธุรกิจเราจะดีขึ้นหลายสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม
อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ระบบใหม่อะค่ะมันทำงานได้สะดวกสบายมากกว่าจริงๆค่ะ
ไม่มีการเริ่มต้นไหนที่จะดีเท่ากับการตัดสินใจในวันนี้นะครับ การลงมือทำเท่านั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้นะครับ
ชีวิตกวางเปลี่ยนตั้งแต่ตัดสินใจเริ่มใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแล้วค่ะ
มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับ
ลองสิ่งใหม่ๆเหล่านี้รับรองสนุกแน่นอนค่ะ พี่ปาลองมาแล้วนะคะ confirm ค่ะ